สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆ วันนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ลุงมนมาแล้วนะคะ เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันค่ะ ตัวนี้นะ รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะคะ สามสูบพร้อมเทอร์โบ อุปกรณ์ สาม ชิ้นค่ะ ใบมีดดันดีน่า ผานไถแล้วก็ตัวโรตารี่จอบหมุนนะคะ ปลายทางค่ะที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ คุณพี่วุฒิชัยและครอบครัว ไว้วางใจแวะมาสั่งซื้อสินค้าเอาไว้นะคะ และได้ฤกษ์งามยามดีรับสินค้าเข้าบ้านพรุ่งนี้ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ ปลายทางที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง วันพรุ่งนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยค่ะ ท่านใดที่มองหาสำหรับแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้นะคะ หน้าร้านอยู่กำแพงเพชรนะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ